ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction กับซีรีส์ใหม่นะที่ว่าได้ออกมาเป็น teaser ให้เราได้รับชมกัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะก็เป็น teaser ในส่วนของอ่า GMMTV สองพันยี่สิบสี่ part ที่ สอง นั่นเองนะครับก็มีประมาณ สิบสี่ เรื่องเนาะที่ผมได้นำนำมาดูถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็จะมีเรื่องที่ อ่าจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆของนักแสดงที่เราตั้งตารอก็เช่นเจมีไนน์ โฟร์ทประมาณนี้นะครับที่ได้ได้พลิกค่อนข้างที่จะพลิกบทบาทพอสมควรนะครับแล้วก็มีมาร์คภาคินที่ได้ขยับตัวเองมาเป็นพระเอกแล้วนะครับก็ในที่สุดพี่มาร์คของเราก็ได้มีคู่สักทีนะครับผม <laughs> นั่นก็คือพี่โอมของเรานั่นเองนะครับก็เป็นมันจะมีซีรีส์ที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องพอสมควรนะครับใน สิบสี่ เรื่องที่ผมได้นั่งนับมาเนาะแล้วก็มีอีกเรื่องที่อ่ายังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรนะ teaser แบบเป็นทางการอะเนาะก็คือเรื่องอ่า Scarlet Heart Thailand นะก็ยังไม่ได้เป็น teaser ออกมาให้เห็นขนาดนั้นมันเป็นเพียงแค่วิดีโอเพื่อให้ดูพอสังเกตว่าเป็นเรื่องจะมาประมาณไหนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ดังในต่างประเทศเนาะแล้วก็มาทำเป็นเวอร์ชั่นของประเทศไทยแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงที่ตั้งตารอนะก็คือเรื่อง Ossan's Love นั่นเองนะครับเป็นซีรีส์ที่ดังในญี่ปุ่นพอสมควรนะครับแล้วก็ทาง GMMTV ก็ได้นำมาทำเป็นเวอร์ชั่นของประเทศไทยนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะไปเริ่มกับเรื่องแรกที่ผมจะ reaction นั้นก็คือเรื่องแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะอ่าเป็นเรื่องของพี่มาร์คของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม
เร็วๆ คนดูเขารออยู่ รู้แล้วนะ
เฮ้ย
แน่ หลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าพวกเราสองคนเนี่ยมันเป็นแฟนกันได้ยังไง
อืม
วันนี้ซองจะมากินโดนัทที่คิวยาวที่สุดในตอนนี้สักครู่นะครับฮัลโหลจ้ายาย เออ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วโอนเงินให้นะ ขออภัยครับมีสายจากทางบ้าน เรามาต่อกันนะครับ
ชื่อซอง
เฮ้ย
พรุ่งนี้ส่งรายงานอ่ะ
กูไลฟ์อยู่
ปูนก็มาด้วยเหรอ
สวัสดีครับ กั๊กนะครับ เฮ้ยวันนี้มึงไลฟ์ไปคนเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปดินเนอร์สิครับวาเลนไทน์ใครเขาทำงานกัน อ๋อ คุณลืมโซนนี้
คนดูน้อยเชียวนะวันนี้รักกันมากใช่ไหมเดี๋ยวซองจะกินช็อกโกแลตให้หมดโลกเลย
อ่า
โหแก้มมึงโคตรตุ๋ยรู้ป่ะมึงเลิกแดกพวกของหวานแล้วก็ไปหาหมอฟัน
ออกเงินให้กูปะล่ะ
ที่คณะทันตะมีโครงการรักษาฟันฟรีนักศึกษาแพทย์ ดูดิ
จิตติเรนว่ะโหชื่อนี้รับประกันคุณภาพ
ชื่อหมอเจนะครับ พร้อมรับตรวจเลยไหมครับ
เฮ้ยชอบหน้ากาก
เขาหล่อนะครับแต่เขาก็แปลก
เขาแปลกตรงไหน
วันนี้มันเงียบๆนะครับ
พอดีว่าหมอลืมเอาลำโพงมานะครับแต่คนไข้ไม่ต้องห่วงนะครับแต่หมอร้องเพลงให้ฟังครับ
ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน
ตลอดสามเดือนนี้คุณต้องทำตามที่ผมบอก
สามเดือนเลยเหรอหมอ
นี่เบอร์ผมฉุกเฉินอะไรก็โทรมา อ๋ออย่าโทรมาจีบผมก็พอ เม็ดนี้จะเอาไปเช็คว่าคุณแปรงฟันสะอาดหรือเปล่า
ฮัลโหลครับพอดี roommate โดนงูกัดนะครับต้องพาไปหาหมอไว้วันหลังนะครับ รับอะไรดีครับ
รับคนไข้ไปหาหมอครับ
โหหมอ คนมันต้องทำมาหากินป่ะ
แบบเนี้ยถือว่านอนแล้วได้ตังค์แล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะอยู่กับพี่อะ ไม่มีเจ็บ
อืมจากคนไข้กลายเป็นคนรัก
ไหนหมอบอกว่า อยู่กับหมอไม่มีเจ็บไง
พูดมากขนาดเนี้ย แสดงว่าไม่เป็นไรแล้ว
แฟนเหรอ
ไม่ใช่โว้ย
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นดูแลเคสไหนดีขนาดนี้ นี่หมอหรือแฟนวะ
ที่หมอทำให้มือขนาดเนี้ยเขาอยากเป็นแฟนมึงชัวร์
พี่เขาทำตามหน้าที่ปะวะ
ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าพี่กัปตันเจ้าของร้านมึงเนี่ยวัดจีบจริง
ใครวะ อ๋อ
โอ้นี้
หมอจิม
วันนี้วันเกิดไงจำไม่ได้หรอ
ไว้วันหลังได้ไหมหมอวันนี้ไปไม่ไหวอ่ะ
นี่มันสุขภาพของคุณนะ
หมอก็พูดได้นี่หมอไม่ใช่แต่แบกแบบผม ถ้าผมไม่แบก แล้วใครมันจะแบก
ผมไง
ครบสูตร romantic comedy
ใครบอกคู่ของเราอ่ะเขาเรียกว่า romantic therapy ตั้งหาก
Therapy romantic therapy เฮ้ย เสียงไอ้นี่นี่ว่าเสียงพี่ซีนี่ว่า
รับแบบนี้ไปเลยไหมครับ
พี่จิมมี่
ไม่
เฮ้ยทำไมต้อง จุ๊บจุ๊บอ่ะ
ห่วงเหรอผ่านไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
อะไรเออเอาเข้าไป
ขอดูใกล้ๆแล้วกัน กินของหวานดึกๆแบบเนี้ยอยากเจอหมอฟันเหรอครับ
อืมอืมอืมโอ้ยอยากดูแล้วว่ะ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องแรกก็คือแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนั่นเองก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าน่าดูเพราะว่าพี่มาร์คของเราเนี่ยนานๆที่จะได้รับบทเป็นพระเอกนะครับก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่แต่ผมที่ผมดูๆมาก็พี่มาร์คเนี่ยได้เล่นซีรีส์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราได้เห็นพี่มาร์คในบทบาทของพระเอกแล้วก็เป็นเป็นอีกเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากโดยผ่านปลายปากกาของจิตติเรนนะชื่อนี้แบบรับประกันคุณภาพอยู่แล้วนะครับก็เป็นอีกเรื่องที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอพอสมควรคือรอไม่ไหวแล้วอยากดูมากนะครับแต่ว่าก็มันคงจะเป็นไปไม่ได้นะมันคงจะไม่ไม่เร็วๆนี้แหละเนาะเพราะว่ามันมีอีกหลายเรื่องที่ว่าก็จะรัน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 ตาม list ของเขานะครับผมก็ในเรื่องนี้เนี่ยมันจะโดดเด่นตรงที่ว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่ผมว่ามันก็คล้ายๆปลาบนฟ้าอยู่นะเพราะว่ามันเป็นทันตแพทย์เหมือนกันแหละเนาะแต่แค่มันจะเป็นโครงเรื่องมันคนละโครงกันแต่ว่ามันอิงอิงอิงน่าจะอิงอิงกันแหละนะเออนะความคิดผมเนาะก็มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับก็มีความสนใจมากก็คือพี่มาร์คเล่นเป็นหมอฟันส่วนพี่โอมของเราก็เล่นเป็นอ่าเป็นเหมือน TikToker เนาะเป็นแบบ live stream กินขนมหวานอะไรประมาณนี้แล้วก็มามีปัญหาเรื่องฟันเนื่องจากกินของหวานมากเกินไปเนาะก็เลยได้ไปเจอกับพี่มาร์คของเรานะซึ่งเป็นหมอฟันที่เป็นนักศึกษาทันตแพทย์นะครับก็เป็นต้องเขาคือนักศึกษาทันตแพทย์ก็ต้องทำเหมือนทำเคสอะเนาะแล้วก็เพื่อให้ได้เรียนจบอันนี้ก็เป็นเคสให้กับพี่มาร์คเลยนะในในตัวของโอมที่เป็นสตรีมเมอร์อ่ากินขนมหวานนั่นเองนะครับก็พอได้รู้จักกันไปรู้จักกันมารู้สึกว่าทำไมหมอคนนี้แบบว่าดูแลคนไข้คนนี้ดีจังเลยนะมันดีผิดปกตินะแล้วก็เรื่องราวจะเป็นไงก็ต้องไปติดตามกันในซีรีส์อีกทีหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนจบผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ก็จะแนะนำให้ตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยอยู่ดีนะครับก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ตั้งตารอเรื่องนี้นะครับเพราะแฟนคลับพี่มาร์คกับพี่โอมแล้วก็ไม่ไม่ใช่น้อยๆนะครับก็มหาศาลอยู่ <laughs> เออนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนจบ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรื่องต่อๆไปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะทยอยทำแล้วก็ลงให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ